อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Age of Khagan กับผม เอ็ม จากช่อง โฟร์ เอ เอ็ม Channel นะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คอนเทนต์ของเนื้อหาเนี่ยฮะก็จะมาพูดเกี่ยวกับนะครับสถานที่ในการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลแปดสิบนะครับ เราจะต้องไปที่ไหนบ้าง ต้องวาร์ปอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปได้ตอนเลเวลไหน แล้วก็ในแบบเริ่มต้นนะครับ เราควรไป map ไหนดี map ป่าหรือว่า map ทะเลทราย ตีตัวไหนดีนะครับอ๋อก็ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลย โอเค เริ่มแรกนะครับ เราสร้างตัวละครมาเนี่ย มันจะให้เราเลือกฝ่ายฟ้ากับฝ่ายสีแดงใช่ไหมครับผม เออ ผมแนะนำให้ผู้ชมนะครับ เลือกฝ่ายสีแดงมันจะได้เกิดที่เมืองทะเลทรายเลย แต่ถ้าหากว่าชอบฝ่ายสีฟ้านะครับ เราอาจจะต้องวาร์ปมาที่เมืองทะเลทรายนั่นเองนะครับ มันชื่อว่าเมืองคาราโคลัมนะครับผม เออ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ คือเมืองนี้ monster นะครับ ส่วนมากจะเป็นโจมตีระยะใกล้นะครับซึ่งแตกจากจากแตกต่างจากเมืองสีฟ้านะครับ เมืองสีฟ้าเนี่ยจะมีมอนที่ตีไกลเนี่ยเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำให้มาที่เมืองทะเลทรายนั่นเองนะครับ เออสิ่งที่เราจะทำเนี่ยครับมันง่ายมากๆเลยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยฮะมันจะมีหมาอยู่หน้าเมืองนะครับ ก็คือเดินมาตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีหมาอยู่หน้าเมือง ใครจะตีหมาก็ได้นะ เออ ก็มันก็ฆ่าง่ายนะครับ มันเวลหนึ่งเวลสองเวลสามเองนะครับ แต่ว่าผมจะให้คุณผู้ชมนะครับฉีกไปเลยนะครับ เราขยับไปตีซอมบี้เลยก็ไหวนะครับ ตั้งแต่แรกๆ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะ drop ของเริ่มต้นเนี่ย ก็สามารถตีหมาตีหมาป่าผีดิบได้นะครับผมเวลหนึ่งเวลสองเวลสามนะครับ อืมเลือดมันไม่ได้เยอะ ตีแป๊บเดียวมอนก็ตายแล้วนะครับผม อ่ะโอเค แต่ว่าตอนที่เริ่มเล่นใหม่จริงๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ขยับมาประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลย อ่า เห็นไหมเห็นเห็นเมาส์ผมไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีซอมบี้นะครับ อืม โอเค ซอมบี้เนี่ยจะเลือดประมาณ สามร้อย นะครับ อ่า ก็แน่นอนคุณผู้ชมมาถึงเนี่ยนะครับ เราต้องอัพอ่าวิทก่อนอยู่แล้วนะครับ เราจะทำให้เราเนี่ยยืน monster ได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีค่าพลังป้องกันมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม เออ ก็สามารถมาตีซอมบี้ได้แต่แรก ๆ แล้วนะครับ ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ จนยันเวลแบบเอ่อสิบ สิบห้า ยี่สิบ ได้เลยนะ แต่จริงๆก็แนะนำให้อยู่สักประมาณ สิบ แล้วก็ สิบห้า นะครับ อืม พอตีซอมบี้เอ่อสัก สิบ แล้วก็ สิบห้า นะครับคุณผู้ชม นี่เราขึ้นสะพานตรงนี้มาเลยนะครับ มันจะมีเอ่อหมู่บ้านกองโจรอยู่ทางนู้นนะครับ เออ ตรงนี้เนี่ยซอมบี้เยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ขยับมาตรงหมู่บ้านกองโจร โอเค ก็ขึ้นสะพานมานะครับ หลังจากที่ตีซอมบี้เสร็จแล้วนะครับ อัปเดตก็ขยับมาตรงนี้เลยนะครับ เออ อยากเวลไวก็ขยับมาตีโจร ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่เวลห้านะครับ จนถึงแบบเวลหกเวลเจ็ดนะครับ ตีไปเรื่อยๆเลยครับ ตัวโจรเนี่ยก็จะมีของ drop ต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่ง drop ดีมากกว่าซอมบี้แล้วก็พวกหมานั่นเองนะครับ แนะนำว่าให้อยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปไกล เพราะว่าถ้าเข้าไปไกลแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีเอ่อตัวธนู ใครที่แบบยืนไม่ไหวก็อาจจะตายได้ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออจริงๆมันก็จะมีอยู่ประมาณสองฝั่งนะครับมีตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีทางด้านล่างซ้ายเออนะครับแล้วก็ตรงจุดแดงๆเนี่ยเป็นบอสนะ <laughs> ไม่ต้องไปตีมันก็ได้นะครับอ่ะใน map แรกนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะคุณตีซอมบี้นะตีหมาก็ได้ถ้าหากว่าซอมบี้ไม่ไหวเนาะแต่จริงๆก็ตีซอมบี้ไหวแหละแล้วก็ขยับมาเป็นโจรนะครับสักประมาณเลเวลเอ่อสิบหกหรือว่ายี่สิบนะครับคุณก็ขยับมาตีผึ้งได้แล้วนะครับอ่าผึ้งจะอยู่ประมาณทะเลทรายทั้งหมดเลยนะครับจะมีทะเลทรายทั้งหมดเลยแนะนำว่าให้อยู่ประมาณตรงตรงเมาส์ผมนะเพราะว่าถ้าขยับไปอีกเนี่ยมอนจะเยอะมากๆนะครับมีทั้งบีลอดมีทั้งโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะครับอ่าก็ตีแค่ผึ้งก็พอนะสองตัวก็ลำบากแล้วนะครับตอนช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ แต่ว่าบางอาชีพอย่างเช่น Necromancer เนี่ยครับก็จะสบายหน่อยเพราะว่ามี skill ทอร์นาโดมานะก็จะสามารถหนึ่ง hit monster ได้เลยนั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับเราขยับมาตรงผึ้งได้เลยอืมเนี่ยฮะตรงนี้ผึ้งมันจะน้อยนะครับแล้วก็ตีผึ้งจนถึงสามสิบได้เลยนะครับเออ map แรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ใครที่แบบมีเวลาว่างเล่นนะครับก็แนะนำว่าให้เอ่อฟาร์มมือนะเพราะว่าเวลาที่แบบของ drop อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้เก็บมาแล้วก็นำไปขายนะครับผมแล้วก็ อ่าซื้อยงซื้อยาได้ด้วยนะครับผมจะได้มีชุดใส่ด้วยเพราะว่าชุดเนี่ยพลังป้องกันมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าลองเทียบนะครับเมื่อกี้ผมเก็บของมาเนาะนี่ของเลเวลสิบนะครับพลังป้องกันสิบสามอ่าของเลเวลเจ็ดสิบพลังป้องกันสี่สิบแปดอาจจะห่างไม่เยอะแต่จริงๆมันมีผลแล้วก็มีค่ามากๆเลยนะครับคุณผู้ชมไอ้พวกค่าพลังป้องกันเออมันก็จะแบบเอ่อช่วยกัน damage ได้เยอะมากนะครับอืมอ่าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกเมืองหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเลเวลสามสิบแล้วนะครับผมจะมี เอ็น พี ซี Warp นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยเออเรา warp กลับเมืองมาใช่ไหมนี่จะอยู่ทางนี้นะครับผมอ่าเรียกว่าทางซ้าย map นะครับซ้ายสุดของ map ตรงนี้เลยนะครับอ่าหรือว่าเรากดจิ้มตรงคำว่า warp นะครับก็ได้มันก็จะพาเราเดินไปแล้วนะครับแต่ว่าเดินเอาก็ได้นะใกล้ๆเกมนี้โอ้โหง่ายๆเนาะไม่ต้องทำ quest เลยคือตีมอน drop ของฟาร์มชิวๆนะครับหลังจากที่เราเลเวลสามสิบแล้วนะครับมันจะมีเอ่อรูบินนะครับผมมองโกฟอเรสนะครับก็จะเปิดให้เรา warp นะครับซึ่งแบบนี้จะเป็นเมืองหิมะตั้งแต่เลเวลสามสิบขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถฟาร์มได้ทั้ง map แต่ว่าถ้าให้ดีนะครับก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะครับผมแล้วมันก็จะไหลไปเองเลยนะครับไหลไปไหลไปไหลไปนะครับอืมแบบนี้เนี่ยอ่ามอนค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกันนิดนึงนะครับผมมันจะไปสบายทีตอนเลเวลห้าสิบห้านะครับอ่าแบบนี้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งเมืองเลยนะครับพวกลงเลือดอะไรพวกนี้มันก็เก่งพอๆกับผึ้งใน map แรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเฮ้ยจะฟาร์มไหวไหมนะครับใครที่แบบฆ่าผึ้งตายนะครับพวกนี้ก็ฆ่าตายแล้วก็ได้ อี พี ที่เยอะด้วยนะครับก็ พอเรา auto ใช่ไหมมันก็จะไล่ขึ้นไปเองเลยครับ ก็แล้วแต่เดี๋ยวจะมีมังกรมังกรนะครับถ้าให้ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเลยเอ่ออย่าเพิ่งเลยระหว่างนี้นะครับเออถ้าแบบเราสายฟรีจริงๆ หรือว่าอาชีพที่แบบไม่ไหวจริงๆครับก็ฟาร์มตั้งแต่ตรงเมาส์ผมเนี่ย นะครับอืมตั้งแต่ตรงเมาส์ผมนะครับ ตรงนี้มันจะมีพวกมังกรนะครับ ตีใกล้เออ ก็ฟาร์มง่ายนะครับชิวๆ แต่ว่าพอเราโหดแล้วก็ปล่อยมัน auto ตรงไหนก็ได้เนาะเออถ้าใครแบบมีอาวุธชงอาวุธเช่านะครับไปได้หมดเลยนะครับ โอเคแบบนี้เนี่ยเราฟาร์มจนถึงเลเวลห้าสิบห้านะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราเลเวลห้าสิบห้าแล้วนะครับ มันก็จะเปิดวาร์ปมา ซึ่งเป็นวาร์ปเหมืองนั่นเองนะครับ เหมืองเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับฟาร์มได้ยันเลเวลนะครับ แปดสิบ ได้เลยนะฮะเหมืองอะนะครับเนี่ยครับ Iron Dungeon นะครับไปเลยนะครับแบบนี้เราฟาร์มได้ยันถึงเลเวลแปดสิบเลยนะครับเพราะว่า monster เนี่ยครับเยอะมากแล้วก็ map นะครับดูดิ monster มีหลายประเภทมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับจริงๆเราก็เริ่ม auto ได้ตั้งแต่ออกไปที่อ่าที่ที่นอกเขตอ่าโจมตีแล้วนะครับก็ auto มันก็จะวิ่งไปให้เลยแต่ส่วนมากนะครับผมจะชอบมาฟาร์มตรงนี้ครับด้านล่างสุดมันจะเจอพวกเอ่อการ์ด lion นะครับผมมันจะเจอแบบพวกมอนตัวใหญ่ๆนะครับเออมันจะทำให้แบบ skill วางพื้นแล้วโดนง่ายขึ้นด้วยเนาะ <laughs> ตอนตัวแรกๆเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบแมมมงแมมมุมนะครับ เออพอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บมันก็เดินไปเรื่อยๆนะคือตัวเนี้ยเออคือดันเนี้ยนะครับ monster ก็ไม่ค่อยได้เก่งมากนะครับผมเราฟาร์มได้ชิวๆโอ้โหแล้วใครแบบเป็น Necromancer นะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยนะครับ monster มันเยอะแล้วก็เรามีเอ่อเจ้ากิกี้ด้วยนะครับเรียกกิกี้ออกมามันก็จะช่วยตีนะฮะโอ้โหมอนเยอะมากเห็นปะ เยอะมากแป๊บเดียวก็ เวลแปดสิบแล้วนะครับอ่าแต่จริงๆนะครับ ใครที่แบบตีบวกเยอะมีคงมีของหน่อยนะครับคุณผู้ชม เราขยับไปอีกแบบหนึ่งได้นะครับในตอนที่เลเวลเจ็ดสิบห้าซึ่งเป็น map Lava Canyon นะครับแต่ว่าเมือง Lava Canyon เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเลือดเยอะมากๆแต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมการที่ monster เลือดเยอะหรือว่าเก่งขึ้นมันก็ทำให้เราได้ เอ็กซ์ พี ที่มากขึ้นนั่นเองครับที่ map Lava Canyon นะครับตรงนี้ก็จะเป็น map สุดท้ายนะครับผมจริงๆมันมี map เก้าสิบห้าด้วยนะครับแต่ว่าตอนช่วงเวลแปดสิบขึ้นไปเนี่ยมันเวลค่อนข้างยากนะครับก็มา map Lava Canyon เก็บเลเวลรัวๆได้นะครับคุณผู้ชมมาได้ อี พี ที่เยอะมากแล้วก็ drop ของเลเวลแปดสิบเออก็อย่าลืมเตรียมมโนมานาแล้วก็มาบอดยาวๆกันด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บเวลโหง่ายไหมไม่ต้องเดินคงโดน quest อะไรให้ยากไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยไปเดิน quest อะไรดีไม่มีนะฮะชิลนะครับอืมคุณตีของลงดอกคุณก็ใส่ได้เลยนะครับชิลๆเลยนั่นเองนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเก็บเลเวลในเกม Age of Khagan ตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดสิบเออเดี๋ยวจะมีอัปเดตอะไรยังไงอีกเดี๋ยวผมทำคลิปออกมาให้รับชมกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ